ทานอาหารแล้ว เลยเดิน ย่อย ได้ดูของไปด้วย เห็นมาก ก็ได้ประโยชน์ เปลี่ยน พฤติกรรมใหม่แต่ก่อนมานั่ง มาก็นั่งขาย ทีนี้มันนานเข้ามันขายไม่ค่อยได้ ก็เลยเปลี่ยนเป็น เดินดูของบ้าง ขนาดนี้ เมื่อเช้าแน่นกว่านี้อีก อันนี้คนยังพอ น้อยหน่อย มาจากทุกสารทิศอ่ะ มาซื้อขายพระกัน